แม่บือหลากับเมฆา
มีคาไม่ใช่มีคานะ
เมคาหรือมีคา
พี่พ่อพูดมีคา
เมคา ตัวตึงแห่งฟาร์มนี้เหมือนกันนะครับ อันนั้นนั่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 น มาแล้วนี่ไง
ทารินมั้ง
เมคา
เมคาพี่ออกมาทางนี้
ใช่นู่นทารินอยู่นู่นแล้ว ทารินกับแม่วันดีอันนี้ บือหลากับลูกเมฆา
ไม่แม่วันดีกับทาริน กับ
อ๋อ
กัญญา
ใช่แล้ว
กัญญาด้วย
อันนี้ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยจีเจ